ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ นะคะงวดนี้ ตัวมากสุดนะคะตัวมากสุดก็คือเจ็ด นะคะเราบอกไปแล้วว่าเราใช้แตกต่างจากสูตรหวยฮานอยกับหวยลาวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ เจอเจอกันในคลิปนี้นะคะ อี พี นี้นะคะเราจะมาสอนความน่าจะเป็นของหวยรัฐบาลนะคะ ของงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะ เราจะเรียกสูตรนี้ว่าความน่าจะเป็นนั่นเองค่ะ ซึ่งเลขนะคะจะเชื่อมโยงกันระหว่างงวดที่ออกมา แล้วก็งวดที่จะออกนะคะ อย่างงวดก่อนหน้านู้นนะคะ ผลออก หกหกหนึ่ง หกหกหนึ่ง สี่หก เราจะใช้นะคะ เลขตัวที่เชื่อมโยงกันก็คือหก เชื่อมโยงมาเป็นแปด นะคะ เชื่อมโยงมาเป็นแปด นั่นหมายความว่าจากหกมาเป็นแปด จะเห็น ความแตกความน่าจะเป็นจากหกเป็นแปดก็คือสองแต้มนั่นเองค่ะ จากหกมาเป็นแปดนะคะ เชื่อมโยงกันจากหกมาเป็นแปด ก็คือสองแต้มนะคะ จากนั้นนะคะ ในงวดถัดไปเราจะใช้เลขตัวเดิมเชื่อมโยงนะคะ ก็คือแปดเชื่อมโยง เชื่อมโยงสองนะคะ จากแปดบวกสองก็เป็นสิบก็คือศูนย์นะคะ เชื่อมโยงกันมาก็คือศูนย์นะคะ เชื่อมโยงมาสองแต้มนะคะ จากศูนย์นะคะ เชื่อมโยงมา อีกสองก็เป็น สองนั่นเองค่ะ อี พี นี้นะคะ เราจะเรียกสูตรนี้ว่าสูตรความน่าจะเป็น หรือสูตรที่เชื่อมโยงกันนะคะ จากหกมาเป็นแปด จากแปดมาเป็นศูนย์ แล้วก็จากศูนย์มาเป็นสอง นั่นหมายความว่างวดนี้วันที่สิบเจ็ด จากสองเชื่อมโยงมาก็ต้องเป็นสี่นะคะ ความน่าจะเป็นก็คือสี่ ความน่าจะเป็นนะคะ ของงวดนี้ก็คือสี่ นั่นหมายความว่างวดวันที่สิบเจ็ดนี้ความน่าจะเป็นก็คือสี่เด่นนะคะ สี่เด่นนะคะ อย่างงวดก่อนหน้านะคะ ก็ ตัวนี้ก็คือแปดนะคะ ผลก็คือแปดสี่เนาะ ถัดมานะคะ อีกงวดหนึ่งก็คือศูนย์ก็ออกเจ็ดศูนย์ นะคะ ต่อมาอีกงวดสุดท้ายนะคะ ที่ผ่านมาวันที่สามสิบ ธันวาที่ผ่านมา จากศูนย์ก็เป็นสองนะคะ ก็ออกสองแปดนะคะ แล้วงวดนี้นะคะ สิบเจ็ด มกราจากสองก็ต้องเป็นสี่นะคะ ความน่าจะเป็นก็คือสี่นะคะ ความน่าจะเป็นก็คือสี่ เป็นเลขที่เชื่อมโยงกันนะคะ เป็นเลขเป็นเลขที่เชื่อมโยงกันนะคะ ส่วนตัวจับนะคะ แอดจะใช้หลักการของตัวเทียบ ก็คือตัวเทียบของเราสูตร อี พี ที่ผ่านมาที่เราสอนกันไปในหวยลาว แล้วก็หวยฮานอยนะคะ ซึ่งจะมีตัวเทียบ นะคะ เอฟ ซี ก็สามารถที่จะไปดูอีกคลิปหนึ่งคลิปก่อนหน้านี้นะคะ จะมีตัวเทียบให้ดูเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นตัวเทียบมาให้ดูเลยแล้วกันนะคะ ตัวเทียบของเรานี้นะคะ สมาชิกก็สามารถที่จะจดไว้เนาะ ใช้ได้ทุกหวยนะคะ ใช้ได้ทุก หวยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวยลาว หวยรัฐบาล หรือจะเป็นหวยฮานอยนะคะ แต่สูตรนี้นะคะแอดจะไม่ใช้ตัวน้อยสุดแอดจะใช้ตัวมากสุดนะคะในหวยรัฐบาลความน่าจะเป็นอย่างงวดก่อนหน้านี้ หกหกหนึ่งสี่หก ตัวมากสุดก็คือหก หกเทียบได้เท่ากับหนึ่งสี่เจ็ดนะคะหนึ่งสี่เจ็ดแล้วเราจะเอาไปจับคู่กับตัวเลขเชื่อมโยงก็คือแปดนะคะ ถ้าเชื่อมโยงกันในงวดนี้ก็คือจะได้แปดหนึ่ง แปดสี่แล้วก็แปดเจ็ดนะคะผลออกเก้าเก้าสี่ แปดสี่ก็เข้าตัวแปดสี่ล่างในงวดนี้นะคะ งวดต่อมานะคะเก้าเก้าสี่ แปดสี่ เราบอกไปแล้วนะคะเราจะใช้ตัวมากสุดในการเทียบนะคะก็คือเก้า เก้าเทียบได้ก็คือสี่เจ็ดศูนย์นะคะในงวดนี้ เทียบแล้วได้สี่เจ็ดศูนย์ ส่วนตัวเลขที่เชื่อมโยงของเราก็คือศูนย์ถ้าจับออกมาแล้วก็ได้คือศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์ศูนย์ ผลนะคะของงวดนี้ออกศูนย์ สามศูนย์สามเจ็ดศูนย์ก็เข้าตัวเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดของเรานะคะเข้าตัวล่างนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะงวดสามศูนย์สามเจ็ดศูนย์ นะคะงวดนี้ ตัวมากสุดนะคะตัวมากสุดก็คือเจ็ด นะคะเราบอกไปแล้วว่าเราจะใช้ แตกต่างจากสูตรหวยฮานอยกับหวยลาวนะคะซึ่งสูตรสองตัวนั้นจะใช้เลขที่น้อยสุดส่วนสูตรรัฐบาลนี้เราจะใช้ตัวมากสุดก็คือเจ็ดงวดนี้นะคะเทียบแล้วได้สอง ห้าแล้วก็แปดนะคะในงวดนี้ ผลนะคะออกหกสองแปดหนึ่งเก้านะคะหกสองแปดหนึ่งเก้าก็เข้าตัวสองแปด ตัวจับของเรานะคะ นะคะความน่าจะเป็นเนาะในสูตรนี้เอาละค่ะงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะความน่าจะเป็นของเราเลขก็คือสี่นะคะแล้วงวดที่ผ่านมาหกสองแปดหนึ่งเก้าตัวมากสุดก็คือเก้านะคะเทียบได้สี่ เจ็ดแล้วก็ศูนย์นะคะสี่ เจ็ดแล้วก็ศูนย์ นั่นหมายความว่าตัว จับของเราความน่าจะเป็นของชุด งวดนี้นะคะจะมีด้วยกันสามชุด ด้วยกันนะคะก็คือตัวแรก ก็คือ สี่ สี่นะคะ สี่ สี่ตัวแรกนะคะ แล้วก็ตัวที่สองก็คือสี่ เจ็ดนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือสี่ ศูนย์นั่นเองค่ะ เอาละค่ะความน่าจะเป็นหรือเลขเชื่อมโยงนี้นะคะสมาชิกสามารถที่จะนำไปพิจารณาประกอบกัน นะคะประกอบกับตัวสูตรนะคะของสมาชิกเองนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อย่างไรก็ตามผิดพลาดมาผิดพลาดประการใดแอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ มีสูตรใหม่ๆก็จะเอามาลงให้กับสมาชิกได้พิจารณากันนะคะ เช่นเดิมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ